น้องกันด้วยคืออับดุลลอซิกับรอสดีที่จือแนนามสกุลเหมือนกันเนี่ยเป็นพี่น้องกันค่ะ
ทั้ง3คนยังให้การปฏิเสธนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะตำรวจไปดูภาพวงจรปิดขยายขึ้นมาให้เห็นหน้าชัดเจน
อืม
อย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีหมายจับชัดเจนรวมถึง มีรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะฮะ ตอนแรกในวงจรปิดคิดว่ามีปิกอัพของคนร้าย3คันแต่ละคันมีคนนั่งมา6คนแล้วก็มาก่อเหตุ แต่น่าจะมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งขับนำหน้าปิกอัพทั้ง3คัน เจ้าหน้าที่เชื่อหรือคาดว่าในรถน่าจะเป็นนายมาหามะอาจาจ้านะฮะหัวหน้าชุดนั่งอยู่และอาจจะเป็นผู้ชี้เป้าก็ได้ นี่ฮะ เมื่อวานนี้แม่ทัพภาคที่ 4พลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์พร้อมกับคณะ ไปเยี่ยมทหารที่รอดชีวิต2นายซึ่งบาดเจ็บ นั่นก็คือพลทหารอาคมชูกล่อมอายุ 22 ปี นะนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี อาการล่าสุดปลอดภัยแล้วนะฮะ ส่วนสิบเอกปรีดานพคุณอายุ 30 ปียังพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลปัตตานีแพทย์ยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด พลทหารอาคมกล่าวถึงนาทีชีวิตจากเหตุประทะนะว่าขณะนั้นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนน สังเกตเห็นรถกระบะ2คันขับแซงและประชิดกับรถจักรยานยนต์ของเพื่อนทหารที่ขับนำหน้า2คัน คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยไป3คัน2คันหน้าเนี่ย เสียชีวิตทั้ง4คนเลยนะฮะ คันหลังเนี่ยก็คือพลทหารท่านนี้กับสิบเอกปรีดาเป็นคันที่3ทิ้งช่วง พลทหารอาคมเนี่ยบอกนะฮะว่าขี่มาตามมาเนี่ย เห็นกระบะ2คันขับแซงและประชิดรถจักรยานยนต์ของเพื่อนทหารที่ขับนำหน้า2คัน เพราะฉะนั้นตรงนั้นทำให้ระวังตัว ภายในนั้นก็เกิดเหตุขึ้น พอเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็รีบหักรถลงข้างทางโดยยังไม่รู้ว่าตัวเองถูกยิงหรือไม่ ก็ใช้ปืนยิงสู้กับคนร้าย ตอนนั้นจำได้ว่าเห็นคนร้ายยิงซ้ำใส่เพื่อนทหารช่วงนั้นคิดอย่างเดียวว่าต้องสู้ตายเป็นตาย เพราะไม่สู้ก็ตาย สุดท้ายเสียใจที่ช่วยชีวิตเพื่อนทหารเอาไว้ไม่ได้เนี่ยนะฮะฟังเสียงดูครับ
เล่าเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยเป็นไงที่ต่อสู้
ต่อสู้ครับ มันจะเข้ามาซ้ำแล้วก็ ยิงสวนครับ
ว่าเราคิดยังไงบ้างที่ต่อสู้คนร้ายเยอะมากเห็นแล้ว
ตายก็ตายครับ ตายเป็นตายครับ ถ้าเราไม่สู้เราก็ตายครับ
เห็นคนร้ายเยอะอย่างนั้นแล้ว ยังไง
ก็ ไม่เป็นอะไร คือว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้วครับ
อยู่ตรงไหนแล้วนอนอยู่ข้าง
อยู่ลงตรงข้างถนนครับ
เล่าเหตุการณ์หน่อยแล้วขับรถอยู่มาไง
อะไรนะครับ
เล่าเหตุการณ์หน่อยว่าขับรถอยู่แล้วมันมายังไงที่เราเห็นกันแน่
เราเห็นมาแล้วสงสัยว่าทำไมขี่ชิดๆจังผมแล้วพอเห็นคันหน้าถูกยิงมันก็ยิงพร้อมกันเลยครับ
เราก็ล้มลุกเลยอ่ะ
ครับถูกยิงแล้วก็รถล้มทั้งสาม
แล้วก็สู้
ครับ ยิงปะทะ
นี่แหละฮะ พลทหารอาคมนี่แหละร่วมกับสิบเอกปรีดายิงปะทะกับผู้ก่อความไม่สงบซึ่งเราไม่ให้ดูภาพอีกแล้วนะฮะแต่ว่า ภาพจะเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือยิงต่อสู้คนร้ายเนี่ยกระโดดลงมาลุมยิงเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็รอดชีวิตอย่างอัศจรรย์ ขณะเดียวกันเนี่ยสิบเอกปรีดานพคุณนะฮะอีกหนึ่งท่านที่บาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลปัตตานีเนี่ย เล่านาทีระทึกเหมือนกันว่าขณะลาดตระเวนรถมอเตอร์ไซค์มา3 คัน สิบเอกปรีดาบอกว่าตนนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของพลทหารอาคม
อาคม
นะฮะ มาเป็นคันที่3ถึงจุดเกิดเหตุกระบะคนร้ายขับเข้ามาขนาบก็เอะใจว่าถนนกว้างแต่มาชิดแค่คืบ เป็นจังหวะที่เสียงปืนดังขึ้นกระสุนผ่านระหว่างตนกับเพื่อนแล้วก็เฉียวหน้าอกคือขณะเดียวกับที่ยิงข้างหน้าเนี่ยก็ยิงคันของอาคมกับสิบเอกปรีดาด้วย
ค่ะ
นะฮะ กระสุนเฉียวหน้าอกไปถูกแขนซ้ายทะลุ แล้วรถก็ลงพุ่มไม้ข้างทาง คนร้ายเนี่ยจอดรถเดินตรงเข้ามาหา พลทหารอาคมเนี่ยนะฮะเป็นคนยิงตอบโต้จนคนร้ายไม่เข้ามาใกล้ ก็เหมือนกับช่วยชีวิตด้วยนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยตนเองก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่เพราะถนัดซ้าย คิดเสมอตอนนั้นว่าคงไม่รอดแล้ว แต่ใจก็อยากให้คนร้ายเดินเข้ามาใกล้ๆเพราะอยู่บนพื้นที่ปิดคนร้ายอยู่ในที่โล่ง ตอนนั้นเนี่ยใจคิดว่าไม่รอดแต่คิดว่าหวังว่าคนร้ายจะเดินเข้ามาใกล้ๆถ้าเดินเข้ามาใกล้ๆคิดว่าไม่พลาดคือจะได้ยิงคนร้ายเนี่ยนะฮะ คือตอนนั้นเนี่ย สิบเอกปรีดาบอกนะฮะว่า นึกว่าถ้าหากต้องตายก็ขอให้ยิงโจรได้บ้าง จากนั้นเนี่ยนะฮะ คนร้ายขับรถย้อนกลับมาตนกับเพื่อนก็ยังยิงใส่ตลอดคนร้ายก็ยิงสวนกลับมาแต่สุดท้ายคนร้ายไม่จอดรถแล้วก็ขับผ่านไป สิบเอกปรีดาบอกห้อยหลวงปู่ทวด
แต่จำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรนะคะ
นี่แหละฮะ แม่ทัพภาคที่4ว่ายังไงลองฟังเสียงดูนะครับ
ซึ่งผมแน่ใจว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับกับการก่อการร้ายอย่างนี้ นะครับเขาไม่เคยแจ้งไม่เคยบอกว่าทำอะไรแต่ผมแน่ใจว่าเขาเป็นผู้ที่มีความสุดโต่งทางความคิด เป็นแน่ใจว่าเขากระทำโดยไม่คำนึงถึง ประชาชนผู้บริสุทธิ์นั้น ผมพร้อมที่จะ ดำเนินการทุกอย่างเพื่อให้เกิดสันติสุข คำว่าทุกอย่างผมนี่หมายถึงภายใต้กฎหมาย หลักสิทธิมนุษยชนพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นญาติพี่น้องผู้ที่ก่อเหตุไม่ต้องกังวลนะครับ พวกเราอาจจะต้องเชิญตัวอาจจะต้อง ทำให้ท่าน ไม่สะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างที่
นี่นะฮะ ในแง่ของข่าวที่ปัตตานีเนี่ยเดลินิวรายงานข่าวล่าสุดนะฮะว่าได้รับรายงานจากสายข่าวว่ามีรถต้องสงสัย5คัน เป็นปิกอัพอีซูซูแคป2คันแล้วก็3คันนะอีซูซูแคปและโตโยต้าอีก2คันกระบะนะฮะ สายข่าวเนี่ยระบุว่าถูกประกอบเป็นคาร์บอมแล้วรอพื้นที่ลอบวางระเบิดในเขตปัตตานี ก็เลยแจ้งเตือนให้หน่วยงานต่างๆเข้าประจำเมืองทั้ง4มุมเมืองป้องกันเหตุร้าย อันนี้สายข่าวแจ้งเข้ามาก็ระมัดระวังท่านผู้ชมอาจจะช่วยเป็นหูเป็นตา ระมัดระวังด้วยแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ยนะ
ค่ะ
นอกเหนือจากการที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ไป ตรวจค้นละเอียดเลยนะฮะที่สถานีรถไฟที่หาดใหญ่เลยน้องไบร์ท
ใช่
นะเรียกว่าทุกซอกทุกมุม ไปตรวจค้นก็แปลว่าเพื่อความไม่ประมาทหรือการข่าวอาจจะแจ้งเตือน เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้องไบร์ท
ก็พูดถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะเบื้องต้นได้ผู้ต้องสงสัยแล้ว3คนพร้อมกับยานพาหนะตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะเข้าใจว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยกำลังทำงานอยากจะขอให้ตำหนิคนร้ายอย่าตำหนิเจ้าหน้าที่เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเสียสละมากมายในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนชาวมุสลิมอยากจะให้เห็นใจการทำงานของทหารด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กฎหมายพิเศษหรือปิดกั้นเส้นทางการสัญจรของประชาชนผบ.ทบ.พูดด้วยนะคะว่าผมอยากจะขอร้องเรื่องภาพหรือคลิปที่ออกมาเผยแพร่อยู่ในเวลานี้จะนำออกมาเผยแพร่ทำไมอยากจะให้ต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ดังนั้นอยากจะให้ผู้ที่นำภาพหรือคลิปมาเผยแพร่เนี่ยหยุดได้แล้วเพราะว่าจะไม่เกิดประโยชน์ผมและทหารยืนยันว่าจะทำหน้าที่ต่อไปให้ดีที่สุดขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่ด้วยช่วยกันดูแลเจ้าหน้าที่อย่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่โดนทำร้าย
นะฮะ ท่านจะช่วยดูแลเจ้าหน้าที่ซึ่งเขาไปทำหน้าที่คุ้มครองชีวิตความปลอดภัยของประชาชน ครูนักเรียนโรงเรียนอย่างที่เราย้ำเนี่ยนะ
ค่ะ
คำถามก็คือใครจะดูแลความปลอดภัยให้พวกเขาอีกชั้นหนึ่ง ก็มีแต่เฉพาะท่านที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละฮะที่จะช่วยเป็นหูเป็นตา เท่านั้นเองจริงๆเอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อนะฮะเรื่องเล่าเช้านี้ 7:06 น.ครู่เดียวครับ